โอเคครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปการสอนนะครับว่าหลังจากที่เราได้รับทุเรียนมาจากร้านค้าแล้วนะครับหรือจากทางผู้จำหน่ายสินค้าแล้วมาถึงตัวคุณลูกค้านะครับ ซึ่งทุเรียนเนี่ยอาจจะยังไม่สุกนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการฟังง่ายๆหรือการเช็คความสุกของทุเรียนกันนะครับเดี๋ยวจะให้อาจารย์เปียกเขาสาธิตนะครับโอเค ตรงนี้นะครับโดยปกติของทางร้านค้าเขาก็จะมีตัวเคาะเป็นตัวเช็คนะครับแต่โอเคแหละ คนที่ซื้อไปจะไม่มีละก็จะมีมีดอยู่ที่บ้านนะครับจะเป็นมีดด้ามพลาสติกก็ดีหรือว่าจะเป็นมีดใช้ในครัวนะครับด้ามไม้อย่างนี้ก็ดีก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาลอง ฟังดูนะครับว่าอันนี้สุกหรือยังอันดับแรกแหละมาถึงกลิ่นยังไม่มีกลิ่นแสดงว่ายังไม่สุกนะครับ ตรงนี้ยังไม่สุกพอดีทาน เราจะเช็คยังไงครับอาจารย์เปี๊ยกครับจะเช็คกันตรงที่ ร่องพูนะครับไม่ได้เคาะตรงกลางนะ เสียงเป็นยังไงครับอาจารย์เปี๊ยกอันนี้
อันนี้เสียง โปร่งนะครับ
เสียงโปร่งนะครับแสดงว่าใกล้สุกใช้ได้แล้ว
คือใช้ได้ ใช้ได้แล้ว
นะครับสามารถปอกได้แต่กลิ่นก็อาจจะไม่มี
ยังไม่มีครับ
แต่ว่า เราก็สามารถเช็คได้ นะครับ โอเคเดี๋ยวคราวนี้เราจะมาสอนเรื่องวิธีการเช็คเนื้อนะครับว่าเป็นยังไงอย่างเงี้ยถ้าเราเห็นว่า พร้อมสุกรับประทานแต่เรายังไม่แน่ใจว่าเขาจะแข็งไปหรือเปล่าหรือจะนุ่มไปหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีเช็คเนื้อและการดูแลรักษาให้คร่าวๆนะครับ ถ้าเราเช็คแล้วนะครับว่าทุเรียนเนี่ยยังไม่สุกนะครับ เราจะไปวางไว้เฉยๆนะครับในห้องก็ไม่ได้หรือในห้องแอร์ก็ไม่ได้นะครับหรือจะไปวางบนพื้นปูนก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าทุเรียนเนี่ย เป็นผลไม้ชิ้นใหญ่แต่ก็มีความอ่อนไหวในตัวเขาเองนะครับตรงนี้เดี๋ยวเขาจะช็อกเนื้อจะไม่ไปนะครับจะไม่เหลืองจะไม่สุกนะครับวิธีง่ายๆนะครับเรามาวางไว้ตามระเบียงบ้านนะครับที่ฝนไม่สาดที่แดดไม่ส่องนะครับหรือว่าพื้นที่มีอากาศถ่ายเทแล้วเราก็จะเอา ผ้ากระสอบนะครับข้าวสารหรือว่าผ้าห่มมาคลุมปิดเขาไว้นะครับเดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่าจะห่มเขาไว้ลักษณะไหนห้ามใส่คลุมด้วยถุงพลาสติกนะฮะตรงนี้ห้ามเลยนะครับโอเค พี่เปียกครับทำยังไงครับประมาณไหนครับ เราวางไว้ เราวางไว้นะครับ อันนี้นะครับ อันนี้คือเรามีกระสอบเนาะนะครับเราก็จะคลุมเขาไว้นะครับ นะครับตรงนี้ซื้อมาหลายลูกก็คลุมไว้เอาผ้าขนหนูที่แห้งๆนะครับสะอาดก็คลุมเขาไว้ แล้วก็วางเขาไว้ในที่อากาศถ่ายเทสะดวกนะครับอย่าไปวางไว้ในห้องรับแขกหรือห้องนอนนะครับที่ เป็นปิดไม่มีลมมีแอร์มีอะไรอย่างนี้นะครับแล้วมีความร้อนอบอ้าวจนเกินไปก็ไม่ดีนะครับขอแค่อากาศถ่ายเทสะดวกแล้วเขาก็ปิดคลุมเขาไว้อย่างนี้ด้วยผ้าขนหนูก็ได้นะครับโอเค อันนี้คือการดูแลรักษาบ่มไว้นะครับเราจะบ่มไว้อาจจะวันหนึ่ง2 วันเราจะดูแล้วค่อยมาเช็คเนื้อเดี๋ยวเราจะอธิบายกันในคลิปถัดไปนะครับว่าเราจะเช็คเนื้อยังไงหลังจากทุเรียน ใกล้สุกเรียบร้อยแล้วโอเคครับ นะครับคลิปนี้นะครับหลังจากที่เราบ่มทุเรียนนะครับอย่างถูกต้องละมาวันหนึ่งหรือ2วันนะครับตรงนี้หรือ3วันก็ตามนะครับที่เราเช็คแล้วว่าทุเรียนเนี่ยน่าจะใกล้ ความสุกที่เราต้องการแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการเช็คเนื้อทุเรียนอย่างง่ายๆนะครับว่าจะเช็คกันอย่างไร นะครับอุปกรณ์เช็คทุเรียนครับเช็คความสุกก็จะใช้มีดเนี่ยแหละครับมีดอยู่ที่บ้านนั่นแหละตรงนี้นะครับเราจะมาเช็คนะครับตรงนี้ นะครับเป็นพลู นะครับ เสียงได้สีได้เราจะกรีดนะครับตรงนี้ เป็นสามเหลี่ยมนะครับฟังเสียงแล้วมันบุบุ เสียงมันจะโปร่งๆนะครับตรงนี้ เราก็จะกรีดเป็นสามเหลี่ยมเล็กๆนะครับไม่ต้องไปกรีดตรงกลางพูนะฮะ กรีดแค่เล็กๆพอ นะครับให้พอเราเปิดเนื้อออกมาดูได้นะครับตรงนี้ อันนี้นะครับเรากำลังจะเปิดแล้วนะครับเหลือนิดเดียว ปิดกิ่งนิดนึง นะครับ แค่นี้เองนะครับแค่นี้นะฮะเราก็จะไปเห็นอยู่ข้างในนะครับตรงนี้ ว่าทุเรียนเป็นยังไงแล้วเราก็ใช้แค่ปลายนิ้วก้อยนะครับปลายนิ้วก้อยนะครับ เข้าไปกดดูนะฮะตรงนี้ถ้าเรากินกันหลายคนหรืออะไรกันหลายคนนะครับก็พยายามใช้ กระดาษไขกระดาษสะอาดนะครับ กดเพื่อเช็คน้ำหนักดูว่าความนุ่มความสุก ดีหรือยังอันนี้บอกว่าพี่เป๊บอกว่าสุกกำลังดีและกรอบนอกนุ่มในนะครับคราวนี้ถ้าเผื่อบังเอิญเราเช็คแล้วยังไม่สุกเราจะทำยังไงเราจะปิดเขาไว้คืนนะครับ พอปิดไว้ด้วยเราจะทำไงครับเราจะกัดด้วยไม้จิ้มฟันนะครับเดี๋ยวเราจะสาธิตการกัดด้วยไม้จิ้มฟันให้ดูนะครับ หลังจากเมื่อกี้นะครับ เราเปิดดูเช็คเนื้อแล้วยังไม่สุกดีนะครับเราจะทำยังไง เราจะกัดด้วย ไม้จิ้มฟันนะครับ ทำไมเราต้องกัดด้วยไม้จิ้มฟัน เพราะว่า ไม้จิ้มฟันเนี่ยจะช่วยไปขัดทำให้ตัวเปลือกที่เราแกะมาเมื่อกี้นะครับ ให้มันสนิทจะไม่มีลมเข้าไปนะครับเพื่อทำให้เขาบ่มได้ต่อไปอีกสักวันหนึ่งหรือ2วันวิธีการกัดทำยังไงครับ เสียบเข้าไปเลย นะครับ ตรงมุมนะฮะเสียบเข้าไปแล้วเราก็ หัก แล้วก็เสียบอีกมุมนึง นะครับ กัดเขาไว้ นะครับให้เขาแน่นให้เขาเหมือนสมานเป็นเนื้อเดียวกัน แค่นี้นะครับตรงนี้ตรงรอยแผลที่เราบากเอาไว้ ก็จะค่อนข้างสนิทนะครับจะไม่มีแล้วเราก็เหมือนเดิมครับเอากระสอบกลับมาคลุมไว้ อีกรอบหนึ่งอีกสักวันหนึ่ง นะครับ จนเราคิดว่า เขาจะสุก โอเค อันนี้คือการดูแลรักษา นะครับต่อไปอีกรอบหนึ่ง โอเคขอบพระคุณครับ นะครับคลิปนี้เราจะสอนของการปอกทุเรียนนะครับหลังจากที่เราดูแลรักษาเขาอย่างดีแล้ว จนเขาสุกจนพร้อมกินได้แล้วนะครับเราจะมาดูวิธีการปอกแบบง่ายๆนะครับกัน โอเคครับเชิญครับอาจารย์เปี๊ยกครับ เริ่มแรกนะครับเราก็ปาดขั้วออก นะครับตรงนี้นะครับเราก็ดูร่องพู เห็นไหมครับ ตรงนี้ร่องพูแล้วก็กรีด ไปตรงร่องพูที่หนามชนกันนะครับตรงนี้จะเห็นเป็นร่องพูร่องพูนะครับที่เป็นร่อง กรีดเข้าไปเลย นะครับ กรีดไปจนสุดก้นนะครับร่องพูแต่ละอันนะครับ เราจะบิได้มาละนะครับแบ่งเป็น2ซีกก็จะมีซีกหนึ่งฝั่งหนึ่ง2ภูแบบนี้นะครับซีกนี้ก็จะเป็นซีก3ภูคราวนี้เราจะแยกแต่ละภูกันเพื่อปอกออกมาเป็นเนื้อทุเรียนนะครับ เห็นไหมครับไส้สวยงามไม่มีรอยตำหนิอะไรนะครับตรงนี้ เราก็จะแยกเป็นแต่ละภูไว้นะครับภูที่1ตามร่องภู นี้นะครับ ภูที่2นะครับ ตรงนี้ภูที่3ได้แล้วคราวนี้ก็เป็นภูที่4และภูที่5นะครับ ทุเรียนพรีเมียมแมนโอ๊ตนะครับก็ส่วนใหญ่ที่จะส่งให้ลูกค้าก็จะภูเสมอกันสวยๆอย่างนี้นะครับปอกง่ายครับไม่มี ลูกบิดบิดเบี้ยวๆมานะครับเพราะถ้าลูกบิดบิดเบี้ยวๆทาง ป๊าแมนกับอาโอ๊ตเนี่ยจะส่งให้กับทางลงไปจำหน่ายต่อไปนะครับไม่เอาเข้ามาส่งให้ถึงมือลูกค้าอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวเราต่อกันเลยครับด้วยการปอกแต่ละภูให้ออกมาเป็นเนื้อทุเรียนทำยังไงครับอาจารย์เปียก อีกมาหนึ่งนะครับ เฉือนนะครับเฉือนปลายจมูกทุเรียนนะครับ มีดนี้ต้องรับให้คมหน่อยนะฮะนี่มีดแบบอาจารย์เปียกจะคมมาก โอเค เราปาดหัวปาดท้ายนะครับ ปาดด้านข้าง ไปนะครับเกลาเนื้อทุเรียนเกลาทุเรียน นะครับ เห็นไหมโดนเห็นเริ่มเห็นเนื้อแล้วนะครับตรงนี้เริ่มเห็นเนื้อแล้วเนื้อเขาจะหลุดออกจากตัวพูทุเรียนในซุปใกล้ๆสิครับจำเปียกครับเห็นเนื้อทุ อย่างนี้ที่เราเห็นเนื้อทุเรียนละ คราวนี้เราจะมาปาดแกนกลาง ไส้ออกนะครับตรงนี้ ปึ๊บ สวยงามไม่โดนเนื้อนะครับตรงนี้ เราก็จะเกลาไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ คราวนี้เฉาะแล้วนะครับตรงกลางนะครับที่เป็นร่องพูที่จะแตกนะครับตรงนี้เพื่อบิตัวเขาออกมานะครับ ดูนะครับ เราจะเปิดดูนะครับ โอ้โหนะครับทุเรียนนะครับสวยงามสีเหลืองอลามนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาจัดใส่กันนะครับตรงนี้ โอเคใส่เลยครับตรงนี้เห็นไหมครับปอกง่ายขนาดไหนนะครับตรงนี้ อันนี้เราก็จะใส่เก็บไว้กินนะครับที่บ้านนะครับใส่ไว้วางไว้ที่บ้านได้เลยนะครับตรงนี้ สวยงามครับสวยงาม โอเคแล้วก็จะห่อพับไว้ แบบนี้นะครับ ห่อพับไว้ สวยงามครับ เดี๋ยวจะให้อาจารย์เปี๊ยกปอกจนเสร็จไปเลยนะครับเพื่อจะมาวางดูนะครับว่า เราจะได้สวยงามขนาดไหน นะครับ ทุเรียนที่เราปอกนะครับก็จะเสร็จแล้วนะฮะเหลือพูสุดท้ายและพูที่5นะฮะเราจะมาปอกใส่กล่องกันครับตรงนี้เพื่อเก็บไปรับประทานกันนะครับตรงนี้อาจารย์เปี๊ยกจัดการเลยครับพูสุดท้าย ที่จะใส่กล่อง เห็นไหมครับการปอกง่ายมากๆเลยครับไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับเราก็จะได้ทุเรียนออกมาแล้วนะครับเป็นพูสุดท้าย แล้วก็จะจัดใส่ กล่องนะครับเก็บใส่ตู้เย็นหรือรับประทานเลยกับในครอบครัวก็ได้นะครับตรงนี้ เห็นไหมครับทุเรียน ดูเรียนพรีเมียมแมนโอ๊ตนะครับ ลูกหนึ่งไซส์ประมาณ 3-4 โลนะครับแกะเนื้อได้ 5 พูเต็มๆสวยๆเลยนะครับตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ถ้าเผื่อลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจทุเรียนนะครับพรีเมียมแมนโอ๊ตนะครับแล้วอยากสั่งซื้อนะครับ ก็สามารถ inbox มาหาป๊าแมนได้เลยนะครับ ทางช่องทางที่เราแจ้งเอาไว้นะครับ ตรงนี้จะ search คำว่าดูเรียน 85 ก็ได้ครับ สั้นๆนะครับ DURIAN นะครับ 85 นะครับ ก็จะได้ทุเรียน น่าทานแบบนี้นะครับ กลับไปให้คนที่เรารักทานที่บ้านนะครับ ตรงนี้ก็ขอขอบพระคุณ คุณลูกค้ามากๆนะครับ ที่ว่าเสียสละเวลาชมวิดีโอของคลิปกับทางทีมงานเราขอบพระคุณครับ